สเต็กอกไก่ ไทยดำกันอีก ก่อนอื่นนะ เริ่มจากการเอาหนังมันออกก่อน เลาะหนังออก เลาะหนังออก เริ่มตัดแต่ง กรีดให้บางลง ชั่งน้ำหนักได้ก็จะดีมาก ประมาณนี้ ก็บั้ง ไม่ต้องลึก เวลาบั้งก็บั้งขวางลายนะ มันจะมีลายมันอยู่ บั้งขวาง พลิก ประมาณนี้ จากนั้นค้อนทุบหน่อย ครับ ก็จะได้แล้ว แบบนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมด เดี๋ยวเรามาดูตอนหมักกัน แล้วต่อไปก็หมัก ส่วนผสมก็มี ครับเบกกิ้งโซดา นี่ไก่ประมาณ2กิโล นิดๆโซดาก็ประมาณครึ่งช้อน แค่ครึ่งช้อนพอ เอาน้ำมันพืช 1 2 3 4ช้อนโต๊ะ ก็พริกไทยดำ ใส่ลงไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็ซอสปรุงรส 1 2 ต่อด้วยน้ำมันหอย 1 2 ประมาณ3ช้อน ผงปรุงรส อันนี้ใช้เป็นอันไหนก็ได้นะครับแต่ผมใช้เป็นอโรมาต เล็กน้อยไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็ม ครีมเทียมหรือนมสดก็ได้นะครับ1 2 3เราสามารถลดทอนได้นะครับ ที่เนื้อเราอาจจะเยอะกว่า พาสลีย์แห้ง ให้มีกลิ่นหน่อย โอเค คนให้เข้ากัน เทไปเลย อ๋อเกือบลืมครับ มัสตาร์ด เล็กน้อย บีบมัสตาร์ดลงไปครับเล็กน้อยครับ โอเคประมาณนี้ เอาให้เข้ากันครับจะได้ประมาณนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวลองมาดูตอนคิวกัน